มาโรงเรียนนี้มาปีพศ2547ภาคเรียนที่2แล้วผมก็รู้ว่าข้อมูลของโรงเรียนนี้เนี่ยคะแนนภาษาอังกฤษต่ำที่สุดในใน,ในจังหวัดระยองพูดง่ายคือเด็กที่นี่ไม่ใช่เป็นเด็กเก่งก็คิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันน่าจะแก้ปัญหาได้แต่อันที่สองผู้ปกครองเนี่ยฐานะค่อนข้างยากจนแต่เราจะทำไงเขามีการสาคุณภาพสร้างมูลค่าเพิ่มให้ลูกของเขาในกรณีที่หมู่บ้านของเขาแถวเนี้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเขารู้ภาษาอังกฤษนะเขาก็มีคุณค่าเพิ่มแล้วเราก็เริ่มทดลอง Rapudin, how are you today? I'm okay o okay. k And y a how about your computer? Because I know that you're very good at the computer I love to create anything with the computers mm. Mm. And i like to really touch it mm. That's very good Keep Thank you it. Keep Thank ผมเรียกสองภาษาที่เป็น EAS แต่นี้ว่าเป็นแบบพอเพียงประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าเราก็ทำในบริบทของโรงเรียน คนจนก็เรียนได้หมดเลยครูก็ใช้ครูคนไทยเรานี่เองนั่นแหละใช้ครูวิ์ใช้ครูคณิตใช้ครูคอมพิวเตอร์ที่เขาก็ไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนมาก่อนแต่เรามาพัฒนาในระหว่างการเรียนการสอนทำสถานการณ์ให้เขาใช้อยู่ตลอดเนี่ยแล้วทําไปทำมาเนี่ยเขาก็เขาอะไรเขาก็ใช้ได้ ปัญหาที่ลึกๆของครูที่ว่าจะมาสอนลงใช้ภาษาอังกฤษสอนเนี่ยนะที่ลึกจริงๆนนหนึ่งคือความไม่มั่นใจเขาไม่เคยใช้ทักษะการพูดการฟังภาษาอังกฤษเลยเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เขาปฏิเสธเขาปฏิเสธแน่นอนแต่ประเด็นสําคัญว่าเออเราจะจูงใจเขาอย่างไงว่าคนเหล่านี้ถึงจะใช้ภาษาอังกฤษเราก็เอาตัวเองไปทดลองเพื่อน,นําครูไปด้วยในระหว่างเป็นผู้ริหารเพราะ,ราะถ้าหากไม่นําครูก็ไม่เอาเหมือนกันว่าเออก็ฉันทําให้ได้ผมในฐานะเป็นครูแล้ฮะคณิตศาสตร,ร์ผมเลยทําได้ ผมทำแรกผมก็ทดลองทำเลยโอเคทุเดย we will learn about mathematics this a topic on number โอเครีพิ a อัพต์ให้เมย์ on u m b e r on number โอเค are you ready โอเค let you work in pair let you open your textbook at page two and then try to answer in the question I would like to ask the number one, two, three, four and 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 อ sure. sure. ักขอนเขาต r กันชัวร์เวลีกูดคือหลังจากที่ผมทำได้สักสองเดือนเนี่ยผมก็หยิบเด็กที่เขามีสมรรถนะที่เปลี่ยนไปที่คุณครูในนี้เขารู้ว่าเด็กคนนี้ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอกก็มาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แล้วโช์เขาดูที่ประชุมครู แล้วก็เชิญเขามานั่งดูในห้องไปหยิบเด็กที่ตอนพอ,พอกลางเทอมเนี่ยเด็กจะต้องส่องเสริมเนี่ยเอาไปสอนอาคณิตศาสตร์สอนให้ดูที่เป็นภาษาอังกฤษให้ให้ครูเขานั่งดูบ้างนี่แหละคือวิธีการที่ผมจะทําให้เขาเห็นว่าเอา้าก็นี่ไงสอนเป็นภาษาอังกฤษเด็กก็สามารถสื่อสารได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเหตุผลที่ครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลย <Gold> คือเริ่มต้นเนี่ยเราทดลองแล้วเราเราทดลองกับวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์มาเป็นฐานของการจัดการ ที่ผมเริ่มต้นในคณิตศาสตร์เนี่ยเพราะผมเห็นว่าเป็นภาษาสัญลักษณ์พอสอนเด็กแล้วเริ่มพบแล้วว่าโอ้มันมีทักษะอย่างนิดเดียวง่ายๆอ๋อให้รู้อินโฟเมชันคือประโยคประโยคคำบอกเขาบอกเล่ากับประโยคคำถามอยู่แค่นั้นเองมันมีอยู่แค่นั้นแหละฮะ The first do how I how I make equation if you get x is negative 8 How to know negative A is 2 or not 2> เอาไปแทนค่า X ค่ะโอเคแทนค่า X ด้วยอะไรคะ Negative A, a. And then Negative A divided by 2 minus 3 Equal Negative 7 or not okay. Do you understand? Yes โอเคนัศมน์ tell me 2 times negative 1 is Negative 2ค่ะ 2 w times negative 1 is negative t minus 1 e is negative t Negative t r e e q u a l negative t r Correct or incorrect? Correct. ครั้งแรกพอพอได้รับรับทรบาบว่าเออต้องต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษไงสุดยอดของความความรู้สึกก็คือมันมีความรู้สึกว่ามันโอ้ย ที่จะต้องต้องพูดเป็นสิ่งที่เราไม่รู้แต่ทีนี้พอเราไม่รู้แล้วเราจะต้องเอาเข้าไปไปในห้องอย่างเงี้ยคือเราก็เกิดความไม่มั่นใจมันเป็นบูรณาการคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษเราไม่ได้ว่าจะมาเป็นเพียวภาษาอังกฤษเราก็บูรณาการเข้าด้วยกันคำนี้ได้ประโยคนี้ได้ประโยคนี้เราตารัดนะคือเราไม่ได้เราก็ไปด้วยกันบางทีเราพูดผิดบ้างถูกบ้างเด็กนักเรียนก็บอกก็คือมันเหมือนกับเราเราก้าวไปพร้อมกันแต่เราจะคุยกับเด็กเสมอว่าภาษาอังกฤษเราก้าวไปพร้อมกันนะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยทำไมถึงหยิบเอาตรงนี้มาใช้ วิทยาศาสตร์เนี่ยมองว่ายากเพราะว่าครัวจะอธิบายมากนะครับแต่พอผมไปเห็นสื่อที่สิงคโปร์แล้วเอ๊ะทำไมมันไม่มากล่ะพอไปเห็นแล้วเขามีกลยุทธ์ครับเขาใช้ภาพมาสื่อสารมาเป็นภาษาพอพออบอกว่าสอนสองภาษาใช่ไหมพี่ก็หัวเราะเลยอ๋อมันก็ต้องมีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยไม่มีปัญหาคะ่ะเพราะว่าชีววิทยามันมีศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะมากแล้วก็มีรากศัพท์อะไรที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเราก็มองว่า การใช้ภาษาอังกฤษนี่เป็นเรื่องที่สำคัญพี่ก็ลองทำดู Bubble release 10 c m is 21 and 20 c m is 17 and 30 c m is 12 and 7 and 3 for 40 and 50 How do you conclusion Each group per one conclusion ใครได้แล้วยกมือฉายไฟโอเค Light intensity is important for photosynthesis. How do you think? Another group. Okay, please. This, this experiment show that the light intensity is important for photosynthesis. If more uh, intensity of light, the rate of photosynthesis is occur, increase. Increase. Yeah. Okay, very good. พอรู้ว่าพอออกท่านนี้จะย้ายมาผมก็คิดว่าท่านต้องให้เราสอนแน่นอนแต่ก็คุยกันในกลุ่มน้องๆพี่ๆเพื่อนๆว่าโอ้ยไม่สอนหรอกผมมาเปลี่ยนความคิดก็ตอนที่เห็นพอ,อ,อเอาวิธีการนี้สอนเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็เอาเด็กนักเรียนเนี่ยมาพรีเซนต์ให้ดูว่าผลจากการสอนเนี่ยเด็กเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์และสอนภาษาอังกฤษด้วยนะฮะเด็กเรียนรู้โดยที่ผลการเรียนรู้ของเขาไม่ได้ต่างจากการสอน ในการสอนภาษาไทยเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ,เ,อเด็กพู้ภาษอังกฤษได้ด้วยฮะม,มันเป็นอะไรที่เราปฏิเสธสิ่งที่เราเห็นต่อหน้าเราไม่ได้ว่าม,มันประสบความสำเร็จนะฮะ The last period we s t u d y about uh, electrochemistry and I p r e s e n t to you about when have electricity It m e a n when have electron move in chemistry It have อ l e ล็กตริกสิเดอโอเค for example what is the group of aluminum three. three yes very good so it can lose electron three yes you can write oxidation oxidation reaction same this aluminum solid the next two aluminum ion and have lose three electron we call we call this reaction oxidation สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เด็กได้เรียนภาษาเพราะในคอมพิวเตอร์จะมีโปรแกร,รมเรื่องดิกชันนารีภาษาอังกฤษต่างๆอยู่แล้วถ้าครูสอนโดยผสมภาษาอย่างนี้เด็กจะได้ภาษาอังกฤษในระหว่างการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์เลยจะใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์มาช่วยพัฒนาภาษาไดอย่างๆตอนเริ่มต้นนะคะที่จะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็นึกถึงความที่ตัวเองอายุมากแล้วสายตาไม่ดีแล้วจะต้องมาเหนื่อยกับการเตรียมการสอนนะคะเอ่อ หนักใจค่ะหนักใจว่าสำเนียงเราไม่ดีอยู่แล้วถึงชั่วโมงไม่กล้าทักนักเรียนเป็นกุดม้อนิ่งกุดอัพที n นอนไม่กล้าพูดค่ะแต่ว่าเนื่องจากเราฝึกเราพยายามที่จะฝึกทุกวันทุกวันได้วันละประโยค2ประโยคนะคะจากปีแรกๆที่เหนื่อยมากๆแ้วมันค่อยๆเบาลงเบาลงใช่ไหมคะพอนึกจักจะอธิบายอะไรเนี่ยมันก็นึกได้มากขึ้น Today I would like to introduce you how to use photo story 3 for Windows Getting start first step click start bottom look for photo story 3 for window and left click uh, you can see photo story 3 can you read uh, this word photo story h e l p you to c r e a t an album and b a c k u n music to your story พอเรารู้ว่าเราต้องใช้หลักสูตร2ภาษา ที่ผมเรียกว่า EIS ในโรงเรียนสุนทรผู้พิทยานี้นะครับในปีการศึกษา2548หลักการของเราก็ว่า1ให้ครูสื่อสารกับเด็กในลักษณะ HSF หรือสั้นๆง่ายๆและก็เอาสิ่งที่คุ้นเคยและก็ทําให้คุ้นเคยนะตรงนี้นะฮะสใช้หนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษจากสิงคโปร์ที่มาใช้ในวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ประเด็นที่3ครูก็เขียนบนกระดานขอให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษให้เด็กเนี่ยจดเป็นภาษาอังกฤษออกข้อสอบก็ออกข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะมีไทยบ้างในเรื่องที่บางเรื่องในหนังสือภาษาอังกฤษไม่มีมีในไทยบ้างก็ไม่มีปัญหาก็ถือว่านี่เป็นเรื่องของหลักการของสองภาษาและด้วยความมุ่งมั่นของครูคนไทยที่ตั้งใจจะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนจากภาษาไทยมาใช้ภาษาอังกฤษวันนี้ จึงไม่แปลกใจเลยที่โรงเรียนสุนทรผู้พิทยาโรงเรียนธรรมดาในจังหวัดระยองจะกลายมาเป็นโรงเรียนสองภาษาที่สอนโดยครูไทยโรงเรียนแรกของประเทศไทยก็ตอนแรกที่เข้ามาเรียนที่นี่เลยก็คือไม่รู้เรื่องเลยครับเรียนภาษาอังกฤษไม่รู้เลยพอเข้ามาเรียนคาบแรกเนี่ยอาจารย์ก็พูดภาษาอังกฤษมาแล้วก็อ่ะอะไรเราฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเรามีการฟังทุกวันเจอภาษาอังกฤษทุกวันเจอสื่อทุกวันหนังสือทุกวันเราก็สามารถ ซึมซับได้ไปเองครับแล้วก็ปรับตัวจากตรงนี้ได้ครับเรียนวิชาแรกคือวิชาคณิตศาสตร์คือแบบกลับไปแล้วแบบนั่งร้องไห้แบบมันมันไม่เข้าใจคําศัพท์มันจะเป็นคาศัพท์เฉพาะของ,ของคณิตศาสตร์ค่ะแล้วยิ่งเป็นภาษาอังกฤษก็ทําไม่ได้ก็ไปหาคนช่วยว่าเออเนี่ยคำศัพท์เนี่ยแปลว่าอะไรช่วยให้ให้เขาช่วยว่าให้ช่วยแปลให้แล้วก็แบบพัฒนามาเรื่อยๆค่ะส่วนใหญ่ปกติแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียน เวลาเจอชาวต่างชาติเนี้ยค่ะไม่ค่อยกล้าพูดแต่พอเรามาเรียนที่นี่ได้ใช้ระบบ E.S มันก็ทําให้เกิดความชินนะคะมันชินแล้วมันไม่ไม่เขินไม่อายที่จะพูดภาษาอังกฤษค่ะก็รู้สึกสนุกกับการเรียนเยอะค่ะก็จากตอนแรกๆไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ตอนนี้ชอบภาษาอังกฤษมากกระบวนการสอน E.S เนี่ยเราใช้คนไทยครูไทยพอพอครูผมเปลี่ยนใจเนี่ยผมมั่นใจว่า สำเร็จแน่เพราะปัจจัยสําคัญของการสอนท o องภาษาครูครับครูนี่เป็นตัวปัจจัยสําคัญเลยเพราะฉะนั้นถ้าครูไม่เอาไม่มีทางสอนได้เลยเมื่อครูสอนเป็นภาษาอังกฤษยังไงก็เด็กได้มันเหมือนสถานการณ์ว่าใช้ภาษาอังกฤษกับครูไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษหละมันเป็นวิชาอื่นเพราะฉะนั้นเด็กได้ใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนกับครูครึ่งหนึ่งของเวลาเรียนเต็มยังไงยังไงซิมันก็ต้องดีไปเลยสิ่งที่เราได้กลับมาตอนนี้นะคะ คือเราพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกับชาวต่างชาติได้โดยไม่ต้องพึ่งคุณครูภาษาอังกฤษนะคะเราสามารถที่จะสื่อสารด้วยตัวเองได้นลลูกศิษย์ได้เราสามารถทำให้เขาพัฒนาได้จากที่สังเกตมาที่สอนนะคะออสังเกตได้ว่านักเรียนโอเคบางครั้งครูเช็คว่านักเรียนลองเขียนความเห็นให้ครูหน่อยว่านักเรียนมีความสุขมีความทุกข์อย่างไรที่เรียนนักเรียนบอกว่าโอเคมีความสุขที่เรียนแล้วก็ชอบที่อาจารย์ถามมากๆ เพราะว่านักเรียนได้ตอบได้ออกเสียงได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นทําให้เขาบอกเขานอกจากจะได้วิชาชีววิทยาแล้วเขาเขายังได้ภาษาอังกฤษด้วยเราทําสําเร็จแล้วนะครับพึงใจมากโดยที่ไม่ไปบอกใครแต่เรารู้ว่าพวกเราทําเสร็จแล้วสำเร็จแล้วนะถึงแม้มันจะเหนื่อยแต่มันมีความภาคภูมิใจนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อโรงเรียนบ้านนอกนะฮะอยู่ในชน,นบทอยู่โรงเรียนประจำำําตําบลแต่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ในฐานะคุณครูภาษาอังกฤษที่เมื่อก่อนนี้เคยคุยกับนักเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนเขาไม่โต้ตอบเลย say good morning ก็ไม่ว่ายังไง good afternoon ก็เฉยๆแต่พอเรามาจัดการเรียนการสอนแบบ2ภาษาแบบนี้นะคะนักเรียนเขาได้มากขึ้นเข้าไปในห้องเนี่ยคุยกันได้เลยว่า how are you คนหนึ่งก็บอกว่า I'm happy oh is t hot today teacher เขาตอบได้ถึงแม้แต่ตอนที่เราจัด ให้มีการนำเสนอมินิโปรเจกต์ของนักเรียนม .4 ที่นักเรียนที่ต้องนำเสนอโครงงานของเขาโครงงานเล็กๆเนี่ยนะคะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาสามารถนำเสนอได้ในในครั้งแรกเลยที่เราจัดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยครูภาษาอังกฤษนั่งยิ้มภูมิใจโอ้นะเด็กเราทำได้